อยู่เฝ้ากันจนจบไลฟ์ทำเอา เอฟ ซี คิดไปไกลกันเลยล่ะค่ะสำหรับอดีตคู่รักที่ตอนนี้ลุ้นให้ return กันหนักมากๆ อย่างคู่ของนางเอกสาวคนสวยฐิสาวริฏฐิสา และหนุ่มกันนภัทรในไลฟ์ของฐิสาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา กันก็ได้เข้าไปอยู่เป็นเพื่อนฐิสาในไลฟ์บอกได้คำเดียวเลยนะคะ ว่างานนี้มีคนไม่ยอม อยู่เฝ้าสาวจนจบไลฟ์ทั้งทั้งที่วันรุ่งขึ้นจะมีงานก็ตาม แถมยังอ้อนสาวด้วยนะคะว่าให้สาวพูดเสียงหวานหวานและทำตาหวานหวานด้วย งานนี้ฐิสาจะขัดใจได้ไงล่ะคะ เอฟ ซี บอกฝันดีกันเป็นเสียงสามเสียงสี่กันไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณกนพ ปกติใช้ลิปของแบรนด์อะไร นารุค่ะ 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 ที่เมิน เมินกี่โมง เมินตอนไหน พี่มะลิ พี่อ้อยขอบคุณใจส้มค่ะ
ฟังเพลงที่คุณรัก พก playlist ไปได้ทุกที่ด้วยรายการดาวน์โหลดแบบออฟไลน์
ใช่มันชาอร่อย
หรือเล่นเพลงที่
แต่เราต้องไปสี่จอดีกว่าเนาะวินเราจะได้ไม่หาย ขอบคุณสับเพส้มค่ะทุกคน แต่ตอนนี้แต้มเราคูณสองอยู่นะ Alright thank you แบ็ค
เอาผม
มากเลยอะ
ฮะ
ฮะลุง
ฮะ
เอาล่ะ
อ๋อโอเคเราอยู่ด้วยกันใช่ไหม
พี่เอ๋สู้ๆ
เราอยู่ด้วยกันดีหมวย
ไหมพี่เชื่อว่าไหมมีเพื่อนนี่
ลุงลุงช่วงนี้ช่วงนี้เป็นหวัดเหรอเสียงแปลกๆเสียงแหลม
ได้ หนูเชื่อว่าพี่เอ๋ทำได้พี่เอ๋ช่วยด้วยนะ
เปล่าอันนี้ใช้เอฟเฟกต์
ตอนนี้ยังอ่อนแรงอยู่แต่ว่าพี่เอ๋ทำได้
ๆแซวแซว
ฮัลโหล
เออเรามี
กลับมาแล้ว
ฮัลโหล
นวมเธอมีเหรียญไหม
ขอบคุณก้อยมากครับ พวกเราทุกคน
เรามีทั้งนวมทั้งเหรียญเราไม่มีเลย
เราต้องสู้แล้วคูณสาม triple triple
โอ้ยเรามีเราแก๊งคนดังมาเราเล่นน่ะพี่แน
ลุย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 
น ยืมตัวแป๊บนึงได้
ตอนนี้ในห้อง
พวกเราลุย
ไหมคะพี่
ฟังใครก่อน
กันเลย triple triple
แนน
ตอนนี้ในห้องฟังใครก่อนดี
ชิ้นแรกคูณสาม
ลุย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 พวกเราครับอย่าอย่าหมด
ค่ะจริงฟังใครก่อน
พี่เอ๋ไม่ได้การแล้วนะ
เฮ้ยหมวยมาแล้วหมวยมา
แนนเขานำเรามาก
พี่พีทโอ๊ย
แล้ว
ดูเชิงอยู่
ขอบ ขอบคุณนะคะ
เราดู
ขอบคุณ
เออ
เชิงก่อนไหมเราดูเชิงก่อน
สำหรับปาวานค่ะคุณกรพร
แนนที่ตอนนี้นะ
ให้แบบว่าอลังการ
ขอบคุณครับพี่คิมขอบคุณครับ
รู้งานแล้วรู้เวลาเออใช่นานๆทีเขาจะรู้เวลาเนาะว่าต้องส่งตอนคูณ
เออ มา
เออเออใช่เมื่อกี้มันมีแถบขึ้นไง
เพราะเราไม่ใช่หมูต่อแป๊บนึงเธอเราก็ดารามามา
เล่นเป็นน่าน่าจะยังไม่รู้
เริ่มได้
พี่แม็ก
คุณเอม
สามนาที
หนูว่าน่าจะ
เอา
แล้ว
ยังไม่รู้
เอาคะแนนมาด้วยค่ะ
ไปมาก
คิ
ออนคุณ
โอ้
มครับ
จีจีเปิ้
สุดยอด
พี่แปดครับนันนาวพี่พีเอ็
ลพี่พีขอบคุณค่ะ
คุณเอมเราได้เรา
มครับพี่ลิลลี่
ฮะ
ได้นวมอีกอันแล้วเนี่ย
ซันนี่ลูกหมูคิม
ใช่
คุณเอมกลายเป็นสองอัน
เราแพ้จ้า
แม่เอพี่เป็ดขอบคุณครับ
ใช่ไหมคุณเอมมีสองนวมแล้วนะตอนเนี้ย
เอาใหม่พี่จีบเอาใหม่
คือดีเนาะเหมือนมาเก็บการ์ดตรงนี้เลยอะ
ขอบคุณค่ะ
triple triple ทุกคนไปแล้ว
ราคาคุณ
เอาให้ปาดไม่ได้เอาให้ปาดไม่ได้อะ
ชิ้นแรกคูณสาม
แต้มคูณสอง
เพื่อนๆ
ขอบคุณนะคะ
เวนเซ
มีใครอยู่บ้างเนี่ย
ขอบคุณสำหรับกิฟต์
เอาให้ปาดไม่ได้เอาให้ปาดไม่ได้
เออมีใครอยู่บ้าง
พี่พี
พี่
ไม่ฟ้องแล้วเหรอถ้าแพ้อีกไม่มาแล้วอ้าว เธอก็เมื่อกี้ เธอโดนปาดตอนจบไง อืม
รอ challenge บ้างรอ challenge บ้าง
เธอต้องรอเธอต้องรอนวมแล้วก็ต้อง
ตามนีน่ามาหน่อยเร็วนีน่าอยู่ไหมแม่ฝ่ายบุคคลตามนีน่าหน่อยเร็ว
ต้องรอคูณไง
เออ
ใช่ก็เธอเล่นไม่เป็น
อาการ thank you very much
อากองหวัดดีจ้าใจส้มได้ไหมอากอง
เวลายังอีกตั้งเยอะ ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยมีนวมอีกเปล่ามีนวมเก็บไว้
พี่นารูโตะสวัสดีค่ะ
มีน้อยแต่มีนะ
สามสิบวิเลยนะ
ส่วนหมวยจะไม่มีเลยอ่ะ
เราไม่มีเหมือนกันหมดแล้ว
เก็บคุณนะสิบวิ
หมวยเสียงหมวยไม่เร้าใจ
นาทีหนึ่งว้ายดูดิโอ้โห
โห
อุ้ย
เฮ้ย
เยี่ยมมากพี่เอ๋
พวกเรา แย่แล้ว
หุยเราโดนนำแล้ว
กองหวัดดีหน่อยแล้ว
ฮะฉันต้องตะโกนเหรอ
ตะโกนแล้ว
อีกตายพี่พรขอบคุณค่ะ
โอ้หมดเวลาเหรออีกตั้งสามสิบวิ
สามสิบวิ
โอเคหวังว่านวมจะเราจะได้นวมอีกนะ
สามสิบวิพี่น้องสัญชัยขอบคุณค่ะ
มีนวมอีกไหม
มีนวมไหมมีนวมไหมเฮ้ยเขามีนวม
พี่น้ำมนต์ขอบคุณ
นวมมา
มากเรามี
ค่ะ
อีกแล้ว
ไหม
เราไม่มีอ่ะ
นวมรัวๆมาก
มีหมอกไหม
โอ้ย
โอ้นิดนึงค่ะ
ไม่มีไม่มี
พี่เก๊ขอบคุณ
ว่านวมจะออกไหมเนาะคุณเอ็มเนาะ
ขอยืมหน่อย
ไปแล้วไปแล้วตอนนี้ต้องรีบไปแล้ว
พี่ติ๊กเก๊ขอบคุณค่ะ
สูสีสูสี
โอ๊ยปวดหัว
เออแป๋วขอบคุณ
อุ้ย
นวมคืออะไรมันต้องชนะก่อนถึงได้นวม
จ้า
เอาไป
ห้าวิห้าวิห้าวิ
ใช่มันต้องชนะก่อนพี่ปาร์ตี้
พี่ชันชาพี่ป๊อปขอบคุณค่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป
นวมหน่อยนะคะ
นิดเดียว
แล้วไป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 แล้ว
พี่บอยขอบคุณค่ะ นิดเดียวนิดเดียวพี่ฟุ๊กขอบคุณค่ะพี่เนวขอบคุณค่ะ
ไอ้ พี่เอฟ
โอ้ยจะบ้า
โอ้ ย
ขอบคุณนะคะคุณ
พี่นิกพี่ทำงาน
เชียวเชียว
คุณเดียว
ขอบคุณค่ะ
นิดเดียว
พี่ไลออน
แล้วก็เดี๋ยวขอดูนี้ได้ไหมเธอ
โอ้
ห้องฉันไม่ได้นอน
เฮ้ยไม่ได้ดวมมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยก็มาแล้วเนี่ยอุ้ยแต่พี่เอ๋แรงมาก
มาแล้ว โอ้ย
สบายละโอ้
โอ้ใครวะเนี่ย
โอ้ my god
หนูไม่มีเสียงจะพูดแล้ว
โอ้โหเอะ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 พี่เอะ
พี่พี่เอ๋โหดมาก
โอ้โหพี่เอะนี่ยังแรงเลย
พี่ซัน
แรงมาก
น่ารัก
สู้เสียงไม่ไหวอ่ะ
ทำไมแรงจังเลยพี่เอะ
โอ้โหพี่เอ๋แรงมาก
พี่เอ๋แรงมาก อะไรนะคะ
โอ้
เราสบายแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรเราช่วยกันทุกคนยังมีเวลา
ค่ะ พี่แม่พี่คอปเตอร์ขอบคุณค่ะ
จริงแรงกันทั้งนั้นเลย
ยังมีเวลาทุกคน
อ้อ
ฮะชุดตีแบต
ขอบคุณนะ
รอ challenge ก่อน คุณเดซี่
อันนี้คุณสอง
มีนมอีกไหมคะ
นวมอย่างแรงมากเลยอะตัวคอมไม่ได้เซ็ตอะ
เฮ้ยกันไปเร็วกันส่งตอนนี้เร็วกัน เร็ว
มีนมอีกไหม
พี่เจพี่เจพูดอยู่ แป๊ว
โอ้ขอบคุณค่ะ
แป๊วพูดอยู่เฮ้ย
นะคะโอ้โหคะแนนมาโอ้ทั้งนวมทั้ง booster
เสียงรู้เหินแล้ว
นม
หน่วงมากเลยอะ
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
นี่ต้องให้พี่เอ๋แบ่ง
นิดเดียว
หูไม่นินแล้วเนี่ย พี่ฮะขอบคุณค่ะพี่ติ๊งตางขอบคุณค่ะ
โอ้ยไม่ติด ตัวคอมอาชีพเซ็ตมาก
ใช่
โอ้โห
เลยนะ
ฮะ
Thank you very much so much
ใช่เธอห้องห้องฉันมันไม่มีนวมไงมา
มีโจ
ห้าสิบวิ
หาอะไรเรา
มีโจสามสิบวิขอดูมี
ยิงสดไปเลยการยิงสดส่งสิงโตกันเว้ย สิงโตสิงโต
มันไม่มีนวมมันก็เลยไม่มีโค้ดไง
ส่งสิง
แต่ยังอยู่เลยของขวัญยังอยู่เรื่อยๆเลย
อ๋อโอเคขอบคุณที่แวะมานะคะ คุณกนพสู้ๆนะคะอ๋อไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เสียงนี้ไม่ได้เดี๋ยวเขาหาว่าเราเสียงแข็ง <coughs> แป๊บนึงกินน้ำก่อน
ลงช่วงไหนเหรอพี่บิวเดี๋ยวสี่ทุ่มผมก็ไปแล้วเดี๋ยวผมไปวันเกิดรุ่นพี่นะฮะ
อืม อืม นั่นน่ะสิ โดพี่ไม่กวนก็ได้เดี๋ยวพี่ ลีฟก่อน เดี๋ยวไว้เจอกัน
ได้ได้ได้
เจอกันใหม่ขอบคุณห้องโดด้วยนะคะ
บ๊ายบายขอบคุณน้องวิจิด้วยนะครับ
บ๊ายบายไว้แวะมาคุยกันใหม่
ได้ครับ
<coughs> เออพรุ่งนี้คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตวันพรุ่งนี้สู้ๆนะคะ สู้ๆนะคะพักผ่อน พักผ่อนค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะที่แวะมาห้องนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณสำหรับประวานสิงโตเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ ขอบคุณด้วยนะคะคุณกนพสองสาม ค่ะ วันพรุ่งนี้ขอให้คอนเสิร์ตราบรื่นนะคะเก่งมากมาก <laughs> อ๋อเหรอแปลกๆเหรอ มีคนไม่หลับไม่นอนด้วย
เดี๋ยวโดจะไปแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวโดจะไปแล้วนะ
<laughs>
มันไม่ปิดง่ายๆหรอก
เดี๋ยวไปเปิดตาต่อฮะ
อะไรนะโนพูดอะไรนะ
เดี๋ยวไปเปิดตาต่อ
คืออะไรอ่ะเปิดตาต่อ
ขอบคุณฟิล์มนะครับพี่โตขอบคุณครับ
ไปวันนี้วันนี้วันนี้เลือกอะไรโด
ฮะ
น้ำยอดข้าวน้ำองุ่น
อ๋อ น้ำหมักครับผมเป็นเพื่อสุขภาพ
นะ
ไปแล้วนะฝันดีแล้วจริงๆค่ะทุกคนไปนอนกันเถอะ ไปเร็ว เช็คก่อน ฝันดีค่ะฝันดีค่ะ นอน